และสำหรับช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสอง กันยายนนี้นะคะ ใครที่จะต้องไปไหว้พระเสริมดวงที่ไหน แล้วก็ต้องไปไหว้พระประจำวันเกิดหรือเปล่านะคะ
อืม
ตอนนี้อาจารย์คฑารออยู่แล้วไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์คฑามาแล้วนะครับสาวๆ The Lady ถามว่าปลายเดือนแบบนี้จะไปไหว้พระหรือว่าไปมูที่ไหนดีให้เฮงดังปังรวยฟังทางนี้เลยนะครับยี่สิบเจ็ดสิงหาถึงสองกันยาดาวพุธและก็ดาวศุกร์พร้อมใจกัน ยกเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สองกันยาปลายอาทิตย์พอดีเลยเป็นช่วงเวลาที่ไล่ๆกันเพราะฉะนั้นเฮงยืนหนึ่งเลยในเรื่องการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารรวมไปถึงในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์ก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองครับสำหรับชาวราศีอื่นๆไม่ต้องกังวลครับเรามาฟังกันเลยครับชาวราศีมังกรและก็ชาวราศีกรกฎถ้ามีโอกาสจากอิทธิพลของดาวเสาร์ให้ขอพรจากพระปางนาคปรกนะครับทั่วประเทศไทยเลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสวดโสมานกะริถาโทและสวดบทอังคุลิมาละปริตทั้งหมดสิบจบนะครับก็ถือว่าจะได้รับพลังดีๆพลิกร้ายกลายเป็นดีให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่นสำหรับชาวราศีกุมและชาวราศีสิงห์นะครับมีโอกาสขอพรจากพระปางสมาธิและปางถวายเนตรเป็นพระประจำวันเกิดคือวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์นั่นเองแต่ไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนเราก็อธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระปางถวายเนตรและปางสมาธิได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะไปที่หลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามหรือที่องค์พระประธานปางสมาธิหรือปางถวายเนตรถือเป็นสิริมงคลทั่วประเทศไทยครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีส่งอิทธิพลกับชีวิตมากกว่าใครเพื่อนและยังเป็นช่วงเวลาดีๆของชีวิตตลอดเกือบหนึ่งปีครึ่งเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสสวดพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมดสิบเก้าจบครับและอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระพุทธรูปปางสมาธิที่เป็นพระประธานในพระอุโบสถไม่ว่าจะพระพุทธเทวปฏิมากรที่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพหรือว่าวัดโสธรวรารามหลวงพ่อโสธรก็ได้เช่นเดียวกันครับชาวราศีเมษยังได้รับอิทธิพลจากดาวพระราหูนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระปางป่าเลไลซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืนได้จะไปที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีหรือที่ที่มีองค์พระปางป่าเลไลประดิษฐานอยู่ก็ได้นะครับสวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมดสิบสองจบครับชาวราศีพฤษภและชาวราศีพิจิกนะครับได้อิทธิพลของดาวอังคารครับถ้ามีโอกาสขอพรจากพระนอนทั่วประเทศไทยไม่ใช่ไปที่กุฏิพระนะครับเพราะว่าพระนอนเราหมายถึงพระปางไสยญาติหรือพระปางโปรดอสุรินทราหู ซึ่งเป็นการนอนตะแคงนั่นเองครับจะไปที่วิหารของพระพุทธไสยญาติวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก็ได้พระนอนวัดป่าโมกหรือวัดขุนอินทรประมูลที่จังหวัดอ่างทองหรือจะไปที่พระนอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปพระนอนจักรีที่จังหวัดสิงห์บุรีหรือพระนอนที่วัดหาดใหญ่ในที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหรือพระนอนทั่วประเทศไทยเลยครับสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมดแปดจบนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนูนะครับอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์พระประธานทั้งสามองค์ครับทั้งสามองค์เลยจะไปหาที่ไหนได้จะต้องไปที่วัดจีนซึ่งเป็นวัดทางฝั่งของมหายานนะครับวัดจีนและวัดอนัมนิกายหรือว่าวัดยวนทั่วประเทศไทยองค์พระพุทธรูปที่เป็นประธานจะมีสามองค์ด้วยกันคือออนีทอฮุกเสกเกียมุนีฮุกและเอียซือฮุกหรือว่าพระอมิตาภพระพุทธเจ้าพระศรีสักยมุนีพุทธเจ้าพระไภสัชยไวทูรยประภาตถาคตพุทธเจ้าสวดนัมโมซัมปอฮุกนัมโมออนีทอฮุกนัมโมเสกเกียมุนีฮุกนัมโมเอียซือฮุกนัมโมเซียวใจเอียงซิวเอียซือฮุกขอพุทธบารมีได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ชาวราศีมิถุนและชาวราศีธนูประสบความสุขความสำเร็จครับสำหรับชาวราศีกันนะครับยังได้รับอิทธิพลสำคัญจากดาวพุธอยู่ด้วยครับเพราะฉะนั้นอธิษฐานจิตขอพรจากพระพุทธรูปประจำวันพุธปางอุ้มบาทซึ่งมีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยนั่นก็คือองค์หลวงพ่อบ้านแหลมที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองครับและสำหรับชาวราศีตุลนะครับขอพรจากองค์พระปางห้ามญาติปางห้ามพยาธิหรือปางประทานพรขอพุทธานุภาพปกปักรักษาคุ้มครองและได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้สิ่งที่เราคิดไว้สมปรารถนาครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสัปดาห์นี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีถือเป็นวันนิวมูนวันพระจันทร์ใหม่หรือเรียกกันว่าวันอมาวสีถ้ามีโอกาสรับพลังบวกดีๆจากพระจันทร์นะครับใส่เงินในกระเป๋าให้เต็มแล้วก็จัดเรียงกระเป๋าสตางค์ให้เหมาะสมสวยงามเอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับแล้วก็แบ่งเงินไว้สองส่วนอธิษฐานจิตขอพลังจากพระจันทร์ใหม่ซึ่งมีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสุขความรุ่งเรือง ขอบารมีองค์จันทาเทพจันทาเทวีได้โปรดดลบันดาลประทานความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรืองมั่งคั่งจวบจนวันพระจันทร์ใหม่โอมจันทาสสิปภาณมาหาเคล็ดลับดีๆในวันอมาวสีหรือวันนิวมูนสำหรับชาว The Ladies ครับ สัปดาห์หน้าพบกันสวัสดีครับ
ใครเกิดวันไหนนะคะ อย่าลืมทำตามที่อาจารย์คฑาแนะนำค่ะ
ทำแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำตามทีไรนะคะ ทั้งเฮงทั้งปังตลอดเลยค่ะ
อืม
โอ้โห
วันนี้หมดเวลาแล้วเนาะกำลังสนุกเลย
ใช่ค่ะ โอ้โห กันยังกินไม่อิ่มเลยค่ะ
ครบอะไรนะ แทนที่จะบอกว่าทำงานยังไม่จุใจยังกินไม่อิ่ม
ยังกินไม่อิ่มเลยค่ะ
ป่ะงั้นเดี๋ยว
ไปจ๊อดแฟร์
งั้นเดี๋ยว
จบแล้วเราก็
กัน
เราไปจ๊อดแฟร์กันค่ะ
จะไปนะคะ
แต่วันนี้บอกเลยว่าครบรสมากๆเลยนะคะ กับรายการ TheLadies ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามนะคะ ว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรเด็ดๆมาฝากคุณผู้ชมบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง channel ของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ จากพวกเรา TheLadies ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราสามคนกับรายการ TheLadies ผู้หญิงแถวหน้าก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง MONO29 ค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดี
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 ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ ไป
ปิดพุงก่อน
จอร์จแฟร์จอร์จแฟร์
ไปเลยค่ะ ไปไปทางนี้
ไปไปเราไปทางนี้ไปไปไปจอร์จแฟร์
ปิดปิดปิดพุงก่อน
โอเค